อตอนนี้เรามา support เก้าสิบเก้า ปีคุณยายอาจารย์จ้ะ
ร่วมกตัญญูบูชาธรรม เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีทองของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอเชิญเหล่าศิษยานุศิษย์และยอดกัลยาณมิตรทั่วโลก ร่วมสร้างบุญใหญ่ในการถวายกองทุนสร้างองค์พุทธปฏิมากรจำนวน เก้าสิบเก้า กองทุน จารึกชื่อคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งหมด เก้าสิบเก้า รายชื่อ เพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดต่างๆ ทั่วประเทศศรีลังกา เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดี ระหว่างพุทธบริษัทสี่ทั้งสองประเทศ ในวันนี้เรามาร่วมถวายภัตตาหารบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ และเข้าสักการะรูปหล่อทองคำภายในวิหารคุณยาย ตั้งแต่เช้าจรดเย็น กลั่นเป็นบุญใสๆทุกอนุวินาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม กายมหาบุรุษคือที่สุดแห่งสัพพัญญุตญาณ ทางมาแห่งมหากุศลอันไม่มีประมาณ ในวันสำคัญของลูกหลานยายทุกคน
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มาร่วมบุญกับยาย ขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะ จะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุโอ้ นี่คือถ้อยคำสุดท้ายที่ท่านให้ศีลให้พรพวกเรา เสียงจริงของท่านเลยแหละ อย่างนี้แหละ